สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addict ครับ วันนี้ก็จะมาตีกิลวอร์นะครับ เพราะว่าเห็นมีคนบอกว่าให้ทำคลิปตีกิลวอร์บ่อยๆ จะได้ดูเทคนิคอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วผมก็มีตัวที่เอาลงไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าตัวอื่นๆอาจจะแบบไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆได้ดูแนวทางก็เอาไปประยุกต์ใช้แล้วกันครับ เพราะว่าน่าจะใช้ได้แหละนะครับ วันนี้เปิดเจอกับกิลอะไรก็ไม่รู้ครับ กิลจีน ไม่รู้ชื่อ แต่พวกผมเรียกมันว่าไดโนเสาร์น้อยนะครับ กิลไดโนน้อย โอเคฮะ ก็จะมาเริ่มตีเลยละกัน ก็ดูบ้านก่อนนะครับที่เราไหว วันนี้จริงๆผมลองโมทีม speed เอาไว้เล่นใน war ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดู แต่ก็พลาดบ่อยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ อ่าดูของผมครับ เอาไปเล่นแล้วมีแบบพลาดมาพลาดบ้างนะครับ เสมอไปซะเยอะเลย เดี๋ยวลองใช้ดูครับ ถ้าพลาดทีนึงก็จบไปเลยแล้วกัน อย่างหลังเนี่ยครับ ทีมล่างอะ <laughs> เราไม่หวั่นอยู่แล้ว เราใช้ค้อนลมไปทุบได้ เมื่อเราทุบวุบมืดตายเราก็จะแบบโล่งครับ ส่วนทีมบนเนี่ยผมจะวัดใจนะครับ ด้วยใช้ทีม speed ของผม ก็เอาสลัด เป็น lead แล้วก็โพไซดอน หวังว่าเราคงจะเร็วกว่าเขานะครับ ยังไงก็ต้องลองดู ถ้าเราเร็วกว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ ถ้าช้ากว่าคือตายยกทีมครับ ทีมแรกก็เอาไปใช้อีกไม่ได้เลย นี่ครับ อีฟิต อีฟิตมี immune ด้วยโอ้ยโอ้โห โอ้ย ตายเลยครับ เสียสลัดไปเลย นี่ครับ เสียดายมาก ผมไม่มีสลัดแล้วผมเล่นยากแล้วครับ โอ้ อย่างอันนี้ เพื่อความชัวร์ครับ ผมจะ immune ไว้ก่อน แล้วก็กางโล่ แล้วก็ทุบเลยครับ ถ้าบางทีทุบไม่ตายนี่เรางานเข้านะฮะ เนี่ยครับก็สบายแล้วเพราะว่ามันไม่มี damage ที่แบบหนักมาก บีดไฟก็ damage ไม่แรงพอนะฮะ และอย่างเราสามารถเอาช้างไป provoke ได้ด้วย เนี่ยครับ ไม่ติด โอ้โห นี่ครับทีมค้อนช้าหน่อยแต่ว่าชัวร์ครับ เนี่ยครับค่อยๆทุบไปรอ cooldown มาแล้วก็ไล่ฆ่าไปทีละตัว แต่ไม่มีสลัดสลัดตายแล้วจะเล่นยังไงต่อดี นะครับรี cooldown ไป ไม่ให้มันฮิวครับ เออ นั่นไงฮิวได้อีก ไม่เป็นไรถ้าคลิกก็จบอยู่ดีครับ โอ้ยสลัดตาย เออสลัดตายอดศาสตร์เลยนะครับอดใช้ทีม speed เลย ว่าจะมาเล่นกับอันนี้ซะหน่อย เดี๋ยวเอาค้อนลมไปทุบทีมนี้ได้อีกทีมหนึ่งครับ ข้างล่างแบบเดิมเลยแต่ข้างบนนี่ คิดไม่ออกครับ ลองดูอีกทีมหนึ่งแล้วกันทีมที่ผม ชอบใช้เหมือนกันครับ คอมโบการูด้า ปกติจะเป็นวาลมนะครับแต่ลองอีฟิตน้ำแล้วก็ใช้ได้ครับติดใจเหมือนกัน โอ้ energy หมด เติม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  energy ก่อนนะฮะ อ่าหลังนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเล่นบวกสามบวกสามแล้วก็ไม่บวกนะครับจะได้เข้ากด อันนี้ อีฟิตน้ำ ทีมบนไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ กลัวฟินิกซ์ โอ้ ผมจะ ใช้สูตรนี้นะฮะ โอ้ยแข็งแกร่งมาก ผมก็จะโยนนี่ เนี่ยครับ เป็นคอมโบการูด้ากับอีฟิตน้ำที่ใช้ได้เลยนะฮะ ขอแค่ครั้งแรกให้อีฟิต ทำให้มันเกาะแตกก่อนนะครับ อันนี้ฟินิกไฟมัน ไม่ยิงอีฟิตน้ำอยู่แล้วครับ เอาพีกับการูด้าแทงไป อันนี้ผมก็จะ จิก stun ไปก่อนนะฮะ เนี่ยการโยน turn พร้อมกับ buff นี่มันสุดยอดจริงๆเลย ถึงบอกว่าการูด้าแสงนี่มันเป็นตัวที่สุดยอดจริงๆครับ เนี่ยโยนอีกแล้ว โยนแล้วยิง ยิงแล้วก็ตายนะฮะ นี่ ทีมนี้เรา ขอแค่รี cooldown ให้ติดนะฮะ แล้วก็จะจบ มันก็จะเหมือนทีมเมื่อกี้ครับ ที่พอเราทุบวูมืดตาย ก็จะไม่มีปัญหา เนี่ยครับ มันไม่มี damage แล้ว เราก็ chill ครับ ผมบอกว่า ทีมคอนเนี่ยครับสุดยอดแล้วใช้วอลชัวร์ๆใครมีก็ปั้นไว้เลยครับ ไม่มีก็หามาปั้นให้ได้ฮะมีแค่อันดินลมตัวเดียวที่แบบว่าหาลำบากหน่อย ซึ่งถ้าไม่มีอันดินลมผมว่าเอาอะไรแทนได้บ้างเนี่ย ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็ต้องเป็นพวกที่มี lead def อาจจะเป็น agent นะครับ agent ลม แต่อันดีมันดีกว่ามันมี immune นะครับ นี่ครับใส่แล้ว ออลมได้มาผมยังไม่กล้าเอามาลงสนามวอลเลยนะครับมันคิด combo ไม่ออก กลัวไม่ชัวร์ฮะ เอสเอส อ่ะค่อยๆ ขี้ไม่ขี้ครับ <laughs> ไม่ขี้ก็รอนานหน่อย ไม่ขี้ก็ทุบไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะตายได้แล้ว นะก็ไปบ้าน ต้องเอาบ้านที่ไม่มีบวกนะครับตามกฎแล้ว หลังนี้ หลังนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่ทีมสอง มันสปีดเยอะมากครับ จริงๆเอาค้อนลมไปทุบก็น่าจะได้ แต่ว่าผมจะ โอ้ยอันนี้มีลิง หลังไหนได้อีก ถ้าผมเอาออลมไปเล่นจะทันเขาไหมเนี่ย นี้เอาค้อนไปทุบทีมสองได้ แต่ทีมแรกนี่สิ ลองดูนี้ดีกว่าครับ ทีมบน ทีมบนจะลองใช้อันเดิมไหมครับส่วนทีมล่างจะใช้ทีมสปีด โดยการเอาออลมลงสนามครับ นี่ แล้วก็โจ๊กไปสาด <laughs> ไม่มีบัฟดาบ จะได้ไหมเนี่ย โอ้อันตรายนะเนี่ยมันมีขุยลบบัฟ เอาวะลองดูว่ากัน กลัวทีมบนนะครับ โอ้โหอันตรายจริงๆอย่าเพิ่งลบเทิร์นแรกนะ อ๋อโชคดีครับ ผมก็จะ ฆ่า ลิงก่อนดีกว่าไหมลิงก่อนดีกว่าครับใช้สูตรเดิมครับ เปิดเกาะแล้วก็ยิง ตุ้ม หายไปแล้วหนึ่ง ไปเลยลบไปเลยไม่กลัวแล้ว จิกสตัน การูด้าเทพนะครับ นี่เข้าสเต็ปเดิมอีกแล้วครับ อ้าวอันนี้ยังไม่ทันโยนเลย อ่ะโยนอีก เอากดผิดกดผิด นี่ ทีมนี้ได้ออกสื่อแล้วนะครับ จำได้ว่ายังไม่เคยเอาทีมนี้อัดคลิปเลย แต่ว่าใช้บ่อยมากครับ เนี่ยโยนไปก็ยิง โอเค อ่าเร็วกว่าครับ นี่โพไซดอนโหดมากครับสตันไปเลย อันนี้ อ๋อลมวางระเบิดใครดี โชกลมเราจะได้ต่อไหมเนี่ย ไม่เป็นไร นั่นไงวางไม่ติดอีกโห ลงสนามมาแบบนี้เขินแย่ โอ้โอ้โอ้ยอะไรเนี่ยใจเย็นสิพี่ ตายไม่ตายอีกชุบอีก โอ้โหวางไม่ติดเลยเว้ย โอเคยังได้อยู่ ถ้าเป็นสลัดน้ำผมว่าจบไปตั้งแต่แรกนะครับ แต่สลัดตายพอดี อ๋อเรียบร้อยครับวันนี้ก็ได้แชร์ทีมใหม่ไปก็เป็นอีฟิตแล้วก็การูด้าถ้าไม่มีการูด้าแสงมาใช้น้ำผมว่าก็พอไหวอยู่ แต่ผมชอบการูด้าแสงตรงที่มันไม่แพ้ธาตุใครครับมันจะช่วยเราสตันได้อย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็ทีม speed ก็ผมได้ใช้งานโพไซดอนไฟแล้วนะครับทั้งใน war ทั้งใน arena เลย ก็เผื่ออยากดู rune นะครับ ผมอัปเกรด rune อีฟิตน้ำมาเป็นสาย speed นิดหน่อยนะครับ damage ลดลง attack ลดลงนะครับ แต่ได้ speed เพิ่ม เป็น extra turn แล้วก็ shield ครับ แล้วก็การูด้า นี่ครับ นี่เป็น extra Nemesis เหมือนเดิมนะครับ แต่ไปใส่ def ช่องหนึ่ง แล้วก็อะไรวะ เมื่อกี้วันนี้ไม่ได้ใช้ทีมโกเลมเลยครับ ทีมโพไซดอนไฟก็เนี่ยครับ เน้นสาย speed ให้หมด โจ๊กลมผมยังเป็น speed เลยครับ นี่ใส่ swift นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Guild War วันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมรีวิวใหม่ๆจากผมได้ครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย